ก็คนเฒ่าคนแก่ที่นี่ก็ให้ พูดอยู่เสมอว่าถ้าจะขายที่ดินกินขายลูกตัวเองกินดีกว่านะครับเพราะเรายืนยันนะครับว่าที่นี่ไม่มีการซื้อขายที่ดินนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยพูดจนเป็นวาทกรรมขึ้นมาเพื่อสร้างความชอบธรรมที่จะจับกุมพวกเรา
เรื่องวุ่นวุ่นที่ดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างป่าไม้กับชาวม้งเหมือนจะฉายหนังม้วนเดิมที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ป่าไม้จะเข้ารื้อถอนรีสอร์ทผิดกฎหมายที่ผุดเป็นดอกเห็ดบนดอยม่อนแจ่มแต่ก็ทำอะไรไม่ถนัดเพราะโดนชาวม้งซึ่งเป็นเจ้าถิ่นตรงนั้นเข้าสกัดขัดขวางอะไรจะเหมือนกันเป๊ะกับเหตุการณ์ที่ภูทับเบิกเมื่อหลายปีก่อนป่าไม้ที่จะรื้อถอนรีสอร์ทผิดกฎหมายก็โดนชาวม้งฮือต่อต้านเช่นกัน ข้ออ้างของชาวม้งคือพวกเขาอยู่บนภูและดอยนั้นมานานแล้วมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้กับที่ดินในครอบครองสิทธิ์สำคัญที่พวกเขาต้องการมากที่สุดคือการทำตามอำเภอใจเอาที่ดินไปขายให้นายทุนได้ตรงนี้ถือว่าเป็นมุมที่น่าเห็นใจเพราะชาวเขาจนๆบนดงดอยห่างไกลเมื่อเจอนายทุนเอาเงินก้อนโตมาล่อใจก็เป็นเรื่องที่ยากจะปฏิเสธใครจะไม่อยากมีเงินมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม นายทุนบางรายไม่ซื้อแต่เสนอสัญญาเช่าที่ดินด้วยข้อตอบแทนสูงลิ่วที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันแถมด้วยออปชั่นดีๆเช่นจะยกสิ่งปลูกสร้างของรีสอร์ทให้ไปเลยเมื่อหมดสัญญาเช่าสวนทางกับการให้สิทธิ์ชาวม้งของทางราชการกฎเหล็กของที่นั่นคือห้ามการซื้อขายเปลี่ยนมือโดยเฉพาะดอยม่อนแจ่มจัดเป็นพื้นที่โครงการหลวงหนองหอยต้องการให้ชาวม้งยึดวิถีชีวิตแบบเกษตรกรเช่นเดียวกับโครงการหลวงอื่นๆทั้งนี้ทางการไม่ได้เข้มงวดเอาเป็นเอาตายกับรีสอร์ททุกแห่งอย่างในรายของที่พักแบบโฮมสเตย์ที่ชาวม้งบางรายลงทุนก่อสร้างเองก็ยังได้รับการผ่อนผันให้อยู่ต่อได้ เป้าหมายกวาดล้างของป่าไม้ไม่ใช่ชาวม้งแต่เป็นรีสอร์ทหรูของบรรดานายทุนคนต่างถิ่นซึ่งเข้ามากว้านซื้อที่ดินจากชาวม้งทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นกฎหมายระบุชัดเจนห้ามการซื้อขายเปลี่ยนมือจากการตรวจสอบนานหลายปีก็ได้รายชื่อรีสอร์ท 36 แห่งจากจำนวน 122 แห่งบนดอยม่อนแจ่มที่ต้องรื้อทิ้งสถานเดียวเนื่องจากมีการเปลี่ยนมือไปให้นายทุนและส่วนหนึ่งเป็นคนต่างด้าวรวมทั้งมีการทำผิดกฎหมายหลายเรื่องแต่ที่สำคัญพื้นที่บริเวณนี้เป็นต้นน้ำที่สมบูรณ์อีกทั้งเป็นพื้นที่ลาดชันมากหากมีการเปิดบริการเป็นที่พักและท่องเที่ยวเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้งานนี้ถือเป็นนโยบายเด็ดขาดมาจากนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยโพสต์ Facebook ว่าดอยม่อนแจ่มไม่ใช่พื้นที่เอกชนซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้สิ่งที่เราทำคือการคัดแยกผู้ที่มีสิทธิ์กับไม่มีสิทธิ์ผู้ที่มาอยู่โดยไม่ถูกต้องจะต้องมีการดำเนินคดีหรือถอนตีความจากคำของรัฐมนตรีท็อปก็คือชาวเขาอยู่ต่อได้แต่ชาวเราหรือพวกคนต่างถิ่นที่หว่านเงินเข้าไปครอบครองห้ามมาอยู่หลักการของราชการในเรื่องนี้นับว่าถูกต้องภูทับเบิกที่เร่งพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามกระแสเป็นตัวอย่างการสร้างความบอบช้ำให้กับขุนเขาไม่ว่าจากการแย่งน้ำของชาวบ้านเพื่อเอาไปใช้ในรีสอร์ทหรือปัญหาขยะที่รีสอร์ทดันดอดเอามาทิ้งให้ชาวบ้านกำจัดเมื่อป่าไม้เข้าดำเนินคดีและรื้อถอนก็มีภาพการต่อต้านโดยชาวม้งแถมนายทุนบางรายยังไม่วายดราม่าฟูมฟายว่าตัวเองต้องเจ๊งยับเพราะการบังคับใช้กฎหมายซะอย่างนั้นเพราะผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครผู้คนจึงเอาแต่ได้ไม่สนความผิดถูกใดๆการใช้กฎหมายเข้ามาจัดระเบียบเป็นเรื่องจำเป็นเพราะมิฉะนั้นจะมีดอยหรือภูอื่นๆที่จะโดนบุกเบิกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆตามมาไม่รู้จบกลายเป็นโมเดลเดิมๆที่เคยทำกับภูทับเบิกและดอยม่อนแจ่มคือนายทุนใช้พลังเงินเข้าไปยึดพื้นที่ภูเขาสวยๆจากชาวเขาแล้วก็กอบโกยทำกำไรกันเพลินส่วนชาวเขาที่รับเงินเขามาแล้วก็พร้อมจะเป็นกันชนคือปกป้องนายทุนนายเงินของพวกเขาเหมือนเป็นบริการหลังการขาย